สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า เมื่อคืนนี่ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เนาะ พากันจุดธูปเอานำต้นมรกต กวักมรกต ทีนี้มาเบิ่งอัน มาส่องเบิ่งยังคือเก่าอยู่พุ้นเด้ ยังคือเก่าอยู่พุ้นเด้ ตอนที่ถ่ายเมื่อคืนนี่โดด ไปกดออกแล้วเนี่ย กด กว่าสิซันนี่โดด เหี่ยแล้วอะ แป้งหันเหี่ยแล้ว
ที่เหี่ยฝนใส่กลายเป็นเลขตัวอื่นแล้วบาดนี้
ตัวใดบาดนี้
เลข 6 นะ
บ่
เออ เราก็บอก
โอ้ เลข 6 ติ ไผก็ว่าเลข 6 เด้ ถ้าเพิ่นว่าเลข 6 เป็นเลข 9 เลข 9 เป็นเลข 6 หั้นนะ
ฝั่งนี้ดิบ่มีบ่
ฝั่งนั้นบ่ มีแต่ใส่แป้งหั้นแหละ เมื่อคืนนี่หั่น
นี่ดิ มีแต่ทาแป้ง
ทาแป้ง
ทาแป้งใส่ข้างหลังใบ
เขาต้องเฮ็ด อันนี้ต้องเฮ็ดก่อนหวยออกสองมื้อ เพิ่นบอก
เพิ่นบอกว่า
อันนี้วันศีล
ว่าเอา 15 ค่ำหั้นแหละ
คืนวันพระไง วันพระ
โอ้ ดอกอันนั้นออกดอก
776 779 อันนี้ก็แล้วแต่ดวงไผดวงมัน บางคนเห็นเป็นโตแล้วก็ยังบ่ซื้อ แล้วแต่อันโชควาสนาไผมีน้อยมีหลาย แล้วแต่ผู้ที่อันได้พรได้กุศลมาแต่ทางใดนะ อันนี้คือเฮ็ดเมื่อคืนนี้ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เฮ็ดแล้วก็ฝนตกเบิดคืน จนฮอด เฮ็ดตั้งแต่ 18 นาฬิกาเนาะ ฝนก็ตกตั้งแต่ 18 นาฬิกา จนฮอดตี 5 ยามมื้อเช้า เบิดคืนเลยฝนตกเลย อันนี้ให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อว่า เพื่อเป็นแนวทาง ถ้ามักตัวใดก็ เลขเจ้าของฝันแนวใดก็เอามาใส่กัน เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวย บ่ให้หลายตัวนะ กบฮ้องแล้วพุ้น อันนี้ให้เบิ่งเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้เห็นเพิ่นขอในกกมรกตว่ามีโชคมีลาภ ทีนี้ก็เลยขอนะคะ พากันขอเบิ่งค่ะ เพื่อได้โชคได้ลาภนำกัน เพื่อเพิ่นให้ ให้เบิ่งพอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วมื้ออันที่ใกล้หวยออกแล้วฝันหยังจั่งสิบอกอีกทีหนึ่งค่ะ ผู้ใดฝันดีฝันอันโชคได้ลาภก็สิได้ให้เว้าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า